ครับ สวัสดีครับผมวันวันนี้ก็ผมอยากจะนำเสนออีกหนึ่งคลิปนะครับ เกี่ยวกับน้ำที่เราจะมาใช้ในการเลี้ยงปลานะครับ ก็ปัญหาหนึ่งอย่างของน้ำนะครับ ก็นั่นคือคลอรีนนะครับผม ทุกคนจะสงสัยว่าคลอรีนที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันมีผลยังไงทำให้ปลาเกิดอาการยังไงบ้าง ก็คลอรีนที่อยู่ในน้ำประปานะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการประปาเขาจะใส่คลอรีนลงมานะเพื่อทำการเชื้อโรคที่อยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่คลอรีนมันจะมีผลต่อปลา พูดง่ายๆคือค่อนข้างจะร้ายแรงนะครับปลาอาจจะเสียชีวิตภายในหนึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าน้ำประปาเนี่ยสามารถที่จะเอามาเลี้ยงปลาได้ไหมได้นะครับ แต่มันก็ต้องมีกระบวนการทดสอบแล้วกระบวนการที่จะสลายตัวคลอรีนที่เราก่อนที่เราจะเอาน้ำนั้นมาเลี้ยงปลานะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์สองตัวนะครับ ผมจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันก็จะมีตัวของมอนิเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับผม นะครับมอนิเตอร์นะครับผมแล้วก็จะมีตัวของแอนตี้คลอรีนของไวเคนนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ ห้าสิบ กรัมและสองร้อยห้าสิบ กรัมแล้วแต่ขนาดบ่อที่เราเลือกใช้นะครับผมในตัวมอนิเตอร์เนี่ยนะครับผมข้างในก็จะมี ตัวยาอยู่สองชนิดนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวสลายคลอรีนนะครับผมนะครับผมตัวที่สองนะครับก็จะเป็นตัว test คลอรีนตัว test คลอรีนเนี่ยก็จะมีตัวน้ำยาแล้วก็ตัวที่เราไว้ test ให้ดู เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องสงสัยว่าเอ๊ะแล้วในน้ำประปาของเราเนี่ยครับจะสามารถรู้ได้ไงว่าในน้ำประปามีคลอรีนไหมนะครับผมก็จะมีตัวทดสอบนี่เป็นน้ำประปานะครับที่ผมตักมาเตรียมไว้นะครับผมก็จริงๆแล้วก็เป็นน้ำที่ใสนะครับเราจะดูว่าในน้ำเนี่ยมีคลอรีนไหมนะครับ ผมก็จะตักลงมานะครับประมาณขีดสีแดงนะครับ ผมที่ทุกคนเห็นนะครับ สีแดงนะครับ ผมแล้วก็เราใส่น้ำยาลงไปนะครับ ผมน้ำยาตัวเดียวกันนะครับ ประมาณสองหยดนะครับ ผม สองหยดนะครับ นะครับแล้วเราก็เขย่านิดหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วตัวที่เราเขย่าไว้นะครับ นะครับมันจะเริ่มเหลืองนิดหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับการเปรียบเทียบสองสองสีนะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เห็นไหมครับสีเหลืองเข้มๆนั่นคือก็จะมีคลอรีนค่อนข้างเยอะเหลืองอ่อนๆก็จะมีคลอรีนน้อยๆนะครับก็คือถ้าเราหยดสาร test ลงไปแล้วนะครับแล้วก็เจอสีนี้แสดงว่าน้ำมีคลอรีนไม่สามารถเลี้ยงปลาได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ใส่ตัวยาสลายคลอรีนลงไปตัวนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้มีคลอรีนค่อนข้างเข้มข้นมากเราก็ใส่ตัวนี้ลงไป สองหยดเห็นไหมพอเขย่า น้ำก็จะใสคนปกตินะครับผมแล้วก็น้ำตัวนี้ถึงจะสามารถเอาไปเลี้ยงปลาได้นะครับผม นะครับผมก็ทุกคนก็ได้รู้แล้วนะครับว่าสิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้ไงว่าในน้ำมีคลอรีนหรือเปล่าเราก็ใช้ตัว test ตัวนี้แล้วก็เมื่อเราเจอคลอรีนเราก็ใช้ยาตัวนี้สลายคลอรีนซึ่งยาสลายคลอรีนนะครับก็มีตั้งของมอนิเตอร์นะครับก็สลายได้แล้วก็เป็นของไวท์เคลนนะครับก็ตัวนี้เป็นแอนตี้คลอรีนตัวนี้นะครับผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ใช้ตัว test ดูในกรณีที่เรา test แล้วถ้าน้ำมันใสโอเคเราก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาได้นะครับผมก็ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับตัวยาที่ใช้ในการสลายแล้วตัว test นะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ตาม ใต้คอมเมนต์หรือว่าสอบถามมาทาง inbox ได้นะครับผมก็ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ